โทษนะคะครูแก้วใช่ครูแก้วไหมโอ้ยขอถ่ายรูปหน่อย โอ้โห บรรยากาศแบบ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องครูรี จามจุรีค่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนลีก็พาทุกคนนะคะมาอยู่ที่อำเภอโพนสวรรค์นะคะ มาที่ไร่กาแฟขี้ชะมดค่ะ ตอนนี้ก็เพิ่งมาถึงนะคะกำลังกินข้าวอยู่นะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวลีพาทุกท่านนะคะ ไปชมบรรยากาศของไร่กาแฟขี้ชะมดว่ามีอะไรบ้างน่าสนใจอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวตามมาเลยค่ะ ไปไหนคะ ถึงเวลาออกล้อ ก็สวยนะรอดอยู่
ตัวจริงสวยกว่า
ไป ตอนนี้จะไปไหนคะ
ไปเดินหาผู้ชายค่ะเราเล่นเราเล่นเราเล่น
โอ้ เซ ไปค่ะ ไปกินขนมอยู่นู่นค่ะ เดี๋ยวลีจะให้ทุกคนดูบรรยากาศนะคะ
จะไป เลาะนะ
ตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มต่างๆค่ะ ซุ้มให้แบบผู้ปกครองเด็กน้อยนั่ง
อ้าว
มาค่ะ เดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศให้ดู ชมวิวนะคะ โอ้โห บรรยากาศแบบ น่านั่งมาก
พี่เดินไปฝั่ง
ฝั่งไหน ไปไหนไหม น้ำ วันนี้นะคะ น้องเจี๊ยบอยู่ไหนคะ
อยู่ไร่กาแฟค่ะ
พูดแบบชัดเจนสิ
อยู่ไร่กาแฟขี้ชะมดนะคะ ที่อำเภออะไรนะพลสวรรค์
ค่ะ <laughs> พลสวัสดิ์นะคะ ตอนนี้ก็โอ้โหนางบอกว่านางอยากเล่นน้ำนะคะ แต่ว่านางไม่มีเพื่อน
ไม่มีเพื่อนค่ะ
เพราะว่าฉันไม่เล่นค่ะ
ถ้ามีเพื่อนนี่ลงไปแล้วนะคะ เพราะมันน่าเล่นมากทุกคน มันเป็นความ
ไปค่ะ ตอนนี้นะคะลีก็จะพาทุกท่านนะคะ ไปแบบว่าชมบรรยากาศรอบๆไร่นะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมค่ะ วันนี้อากาศก็ดีดีแดดไม่มีเลย ไหม <laughs> มาค่ะ ตามมาตามมา ไปค่ะ ไปต่อ ถ่ายอะไร ร้อนหรือยังคะ
ร้อนมากครับผม
ร้อนแล้วร้อนแล้ว เป็นไรคะเมื่อกี้
ตกใจ
ตกใจอะไรคะ
อ่ะ อันนี้ลิงใช่ไหม
ไม่ใช่ อันนี้อะไรอ่ะ
ลิงไหมนี่
ลิงเหรอนะ โอ้ยน้องลิง น้องลิง
พี่มาหาน้องลิงเร็ว
ไปค่ะ โอ๊ย เดี๋ยวไปเจี๊ยบ ช่วยหน่อย
จับมือจับมือจับมือ
จับมือหน่อย จับมือหน่อย ขอจับมือหน่อย ไก่ชิคกี้ ชิคกี้นะคะ ถ้าเสือดิ เรียกเสือหน่อย ไม่ใช่ <laughs> เรียกอีก
มันไม่ใช่เสือพี่ดีเป็นอันนั้นน่ะ
เป็นไรอ่ะ
เมียว
<laughs>
ฮิปโป
นอนฮิปโปมานี่ลูก
โอ้โหทำไมนอนอย่างนั้นล่ะลูก พี่ทำไมเป็นอย่างนั้นสงสารว่ะ
ฮิปโปลูกมานี่ค่ะโปรโมทฟาร์มม้าให้หน่อย ถ้าเธอเป็นเจ้าของฟาร์มม้า เธอจะแนะนำให้คนมาเที่ยวยังไง
ไม่รู้ดิ
สวัสดีค่ะทุกค
สวัสดีค่ะทุกคน
น
วันนี้เราก็อยู่กับ คอกม้า
<laughs>
มีม้าสองตัวอยู่ข้างใน
แค่นี้เหรอ โอ้โอ้โอ้
ออกหยัง
บอกก่อนได้ไหมเลขออกอะไร
ถามดิ
เลขอ่ะ เลขต่อไปเลขต่อไป
ออกหยัง
ออกอะไร
โทษนะจ๊ะ
พูดนะเนี่ยเคย
พูดออกมาเร็ว
ถ้ามันว่าเรียกออกหยังมันออกแล้วออกแล้วอยู่นี่นะ จังแล้ว
พูดออกมาสิลูก ตัวไหนบอกเลขมา บอก
หวยออกอะไรจ๊ะ ไม่บอก
เอาตกมันย่างไปหนูเรียกออกแล้วหนู
ธรรมชาติล้วนๆ แก้วเหยินนางเจี๊ยบ
ตัวที่นี่แหละดูดิสวยไหม
สวยอ่ะเอามาส่งมาเลย การแย่งของฉันกินไม่สั่งอีกนะคะตังค์ไม่มีมีตังค์เท่าไหร่คะเอาความจริง
ไม่มีจริง
อันนี้ใครสั่ง ฉันสิของฉันนะ
อร่อยปะ
อากาศเริ่มร้อนนะคะทุกคนตอนนี้ก็มานั่งชิล เพลงให้ฟังหน่อยค่ะ ท่อนหนึ่ง one two three พักเหนื่อยแป๊บหนึ่ง สวยงาม น่าจะไปแล้ว จริงๆโอ้โทษค่ะ เออจริงๆด้วย โทษนะคะครูแก้วใช่ครูแก้วไหมเออขอถ่ายรูปหน่อย สวยแล้วไป โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็ถึงเวลากลับแล้วนะคะกำลังจะกลับแล้วนะคะยังไงก็ต้องขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย